ห้องท่านอยู่ที่ไหนคะ ตู้ยาอยู่ไหนคะ
อ๋อ นั่นนะจ๊ะ
หนู ไม่ใช่บุษยรัชยาการ ลูกสาวดร.ฉัตรชยาการเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันไม่เคยได้ยินชื่อนั้นมาก่อนเลยค่ะ
นู่นครับ เพชรตาแมว อยู่ในตู้เซฟนั่น
ดิฉันด้วยค่ะคุณคงยศ
ทานยานี่ก่อนเลยค่ะ คุณต้องรีบไปหาหมอนะคะเดี๋ยวเป็นอันตรายค่ะ
ฉันไม่อยู่ เธอก็ฉวยโอกาสคว้าเพชรในตู้เซฟไปสิ
ทำไมท่านไม่เอาไปฝากในตู้เซฟธนาคารไว้ล่ะคะ จะได้หมดเรื่อง ไม่ต้องมาคอยจ้องกันอยู่แบบนี้
ดร.ฉัตรกับแมวตาเพชรไม่ยอม ดร.ฉัตรกับแมวตาเพชร ยังวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ ทุกคนที่เนี่ยเห็นกันหมด แล้วก็กลัวจนจะเป็นประสาทอยู่แล้วนะจ๊ะ ถ้าไม่ยอมจ่ายแพงๆไม่มีใครอยู่หรอกจ้ะ
ไปหาหมอเถอะ ฉันยังไม่ให้เพชรกับใครทั้งนั้น
นอกจากบุตรใช่ไหมคะ ฝันไปเถอะอยากเธอก็ออกไปด้วย เดี๋ยวรัดมานะคะคุณอา อาจจะไปหาหมอค่ะ
สักวัน ฉันจะถีบให้ตกบันไดให้ได้เลย
ได้เดี๋ยวนี้เลย ไอ้ทุเรศ ไอ้หมาเห่าใบตองแห้ง
ทำไมหนูปฏิเสธว่าไม่ใช่อะฮะ
บัตรประจำตัวดิฉันค่ะท่าน บุษยรัตน์ผิวพอง สำเนาทะเบียนบ้านของดิฉันค่ะ มีชื่อคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยค่ะ คุณแม่เขาตายแล้วค่ะ เขาวงเล็บไว้หลังชื่อนางสะอาดว่าตายแล้วค่ะ
ใช่
มาเร็วไหม คุณผู้หญิงคะ มันเข้าห้องน้ำเป็นด้วยนะคะเนี่ย
ค่ะ แล้วมันก็กดชักโครกเป็นด้วยนะคะ
เก่งจริง
กว่าจะฝึกได้ก็แทบตายเลยค่ะ ใช้เวลาเป็นปีๆเลยค่ะ ขอบใจมากนะคะที่ยกขึ้นมาให้ค่ะ เดี๋ยวบุตรจัดได้เองค่ะ
ค่ะ ลูก อย่าเล่นนะ
ป้าคิดว่าต้องใช่หนูแน่ๆ ถึงแม้ว่าจะเจอหนูแค่แวบเดียวที่หุบเขาแมวหมอก แต่ป้าคิดว่าก็ต้องเป็นหนูจริงๆ
ไม่ใช่ดิฉันหรอกค่ะ ฉันขอปฏิเสธค่ะ เด็กๆก็อาจเหมือนกันก็ได้ค่ะ
คงยศคะ เดินทางมาเหนื่อยๆคงหิวอ่ะ บุตรสั่งให้แม่ครัวจัดเตรียมอาหารมาให้แล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณ คุณบุตรครับ เชิญครับ
แต่บุตรสั่งให้เขาจัดไว้ให้แค่2ที่เองนะคะ คุณคงยศกับบุตร
บุตรขอสถานที่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของคุณหมออมรรัตน์ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะไปพบท่านค่ะ
คุณหมอจะเข้าออฟฟิศตอนบ่าย 2นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณไปเอง แต่ตอนนี้ ลงไปทานข้าวกับผมก่อนนะครับ
คุณ
ไปทานอาหารกับพ่อก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่แกก็ตามไปเองอะ
ให้เจ้านายจับมือถือแขนสงสัยจะมาเฝ้าไข้บังหน้าละมั้ง อาชีพจริงๆคงจะเป็นพวกตะกายหาขุมทรัพย์
นี่ ถ้าเธอจะพูดอย่างนี้นะ ช่วยพูดไกลๆฉันหน่อยได้ไหม เพราะว่าตอนนี้สติสตางค์ฉันไม่ค่อยจะสมประกอบอยู่ ฉันเครียดเรื่องของพี่กฎ มือไม้ฉันนี่มันจะตวัดโดนหน้าเธอเมื่อไหร่ก็ได้ เธอโชคดีนะ ถ้าเกิดว่าบุษยรัตน์เขายอมรับ ว่าเขาเป็นลูกสาวของดร.ฉัตรแล้วก็ เธอ เข้าตารางแน่
ก็ฉันนี่ไงล่ะยอมรับอย่างทนโทษว่าเป็นลูกไอ้ด็อกเตอร์บ้านั่นจะให้ใครหน้าไหนมายอมรับอีกล่ะ
เป็นไงฝีมือค่ะ
หอมนะป้านะ เด็กนี่ป้าแบ่งไว้บ้างหรือเปล่าป้าเนี่ย
เรียบร้อย
ฉันเก่าฉันจะป้าเนี่ยตั้งเยอะๆเลยป้านะ ฉันนี่นะสังหรณ์ใจอยู่แล้วล่ะป้าว่าคุณผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่พยาบาลธรรมดาเป็นแฟนคุณครูก็เองอะ
ใช่ใช่ใช่สมกันนะ
ปล่อยมือฉันค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
แม่อยู่ที่ร้านนะมีอะไรก็โทรไปแล้วกัน หนูบุตรจ๊ะ คืนนี้แม่จะมาคุยด้วยนะ ถ้าวันไหนว่างๆเนี่ย แม่จะพาไปดูที่ร้านเพชร
ขอบคุณค่ะคุณป้า
เรียกแม่ก็ได้ลูก
อย่านะแมว แมวบ้าแมว เต็มไปหมดเนี่ย นี่อาถรรพ์จริงๆ
เกิดอะไรขึ้นชนน แมวอะไรแมวที่ไหน ไหน
อะไรกันน่ะ
แมวจำนวนบุษยรัตน์เห็นแมว
แมวขโมยสิ แหมหน้าเหมือนคุณเลยนะคุณนิพรฮะ มีแมวขโมย ฮะ
อย่า นวลศรีไม่เอาไม่เอา
อ๋ออย่าแล้วอย่า นะฮะ อะไรกันเนี่ยฮะจะแย่งทั้งเพชรทั้งผัวฉันหรือไงอีนางหน้าด้าน แมวอ่ะ ก็ไปดูสิก็ไปดูเองสิ ในนั้นมีอะไรอ่ะ ก็ไปดูสิ
อะไรกันนะฮะ ฮะ ป้าชิง ไปเรียกรถพยาบาลแล้ว เร็วๆเข้า
ชนัน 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 นวลศรี นวลศรี นวลศรี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เขาไม่ยอม อย่าทำฉัน ฉันกลัวแล้ว คุณกดอย่า
อย่านะคะคุณอาลงกฎ
อย่าลง ขอเอวผมไว้ เข็ดแล้ว เข็ดแล้วอย่าทำฉัน
รีบพาท่านไปเช็คร่างกายด่วนเลยค่ะ
มันต้องมีอันเป็นไปทั้งบ้าน มันต้องมีอันเป็นไปทั้งบ้าน